นะ Performance Materiality เนี่ยคืออะไร ก็คือความมีสาระสำคัญในการปฏิบัติงานนะครับนะครับ สูตรคำนวณยังไง สูตรคือ PM เท่ากับ OM คูณด้วย 100% ลบด้วย haircut ตัดผมไหมยัง ถ้ายังไม่ตัดผมไปตัดผมซะนะครับ คำว่าตัดผมในที่นี้คืออะไร ไม่ใช่แบบว่าตัดผมแต่มันกำลังจะ haircut ความเสี่ยงนะกำลังจะ haircut ความเสี่ยง ลดความเสี่ยงลงได้ไหมนะจาก 100% เนี่ยลดความเสี่ยงลงได้ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยคุณต้องคำนวณ OM มาให้ได้ก่อน ถูกไหมตะกี้เราสมมติว่าเราคำนวณ OM มาได้แล้ว คุณก็จะต้องมาคูณกับ 100 ลบ haircut haircut ในที่เนี้ยมันก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจพอสมควรนะในการทำงานสอบบัญชีเนี่ยที่ครูใส่ไว้ให้เนี่ยเป็นตุ๊กตาเป็นตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาว่าเฮ้ยเวลาคุณมอง haircut เนี่ยเราจะมองในประเด็นอะไรบ้างนะครับนะครับ อย่างเช่นอะไรที่ครูยกตัวอย่างเช่นครูบอกว่าครูใส่ไป3ระดับนะเช่น haircut 10% haircut 25 haircut 50นะคุณอยากจะ haircut น้อยก็ haircut 10% haircut ปานกลางแค่สัก25ถ้า haircut เยอะก็คือ 50% โอเคไหมพิจารณายังไง อาจจะมองที่หนึ่งลองดูซิว่าข้อผิดพลาดจากการตรวจสอบในปีก่อนเป็นยังไง เวลาเรียนรู้เนี่ยเราต้องเรียนจากบทเรียนที่เราผ่านมาแล้วถูกไหม ปีที่แล้วสอบได้ไม่ดีปีนี้ก็ต้องปรับปรุงถูกไหมเหมือนกันไปสอบบัญชีปีที่แล้วไปตรวจลูกค้ามารายการปรับปรุงเยอะไหม เยอะหรือน้อย นะครับ ถ้ามันน้อยดีไหมจ็อบนี้ ถ้ารายการปรับปรุงเจอไม่ตรวจอะไรผิดเลย แสดงว่าจ็อบนี้ดีไหม แสดงว่าจ็อบนี้ดีโอ้ยลูกค้ามาซื้อบัญชีถูกต้องถูกไหมแต่ถ้าเกิดปีที่แล้วไปเจอมามีรายการปรับปรุง30ข้อ ที่เราตรวจเจออย่างนี้เป็นไง ปีนี้คิดว่าจะมีอีกไหม ก็คิดว่าจะมีแบบนั้นอีกอะถูกไหมมันก็ประมาณอย่างเงี้ยคราวนี้ไอ้พวกนี้ก็คือเราอาจจะมาเทียบเคียงกับความเสี่ยงในการที่เราจะมา haircut เช่นว่าถ้าเกิดว่าปีที่แล้วไปตรวจแล้วไม่เจอข้อผิดพลาดเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะพิจารณาว่าเรา haircut 10% ก็พอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าทำไม มีบ้างเล็กน้อย นะหรือมีแล้วก็อาจจะไม่สำคัญนะอันนี้เรา haircut 25นะครับนะหรือ ปีที่แล้วตรวจแล้วเจอรายการผิดพลาดเยอะหลายรายการ เป็น20รายการ30รายการสาระสำคัญด้วย อันนี้เราจะต้องทำไม Haircut เยอะโอเคไหมนะครับเดี๋ยวก็ไปดูตัวเลขนะว่ามัน haircut เยอะแล้วมันจะผลกระทบคืออะไรนะครับหรือมองอีกมุมมองหนึ่งมองเรื่องความเสี่ยงสืบเนื่อง จำได้ไหมคราวที่เราเรียนเรื่องความเสี่ยงสืบเนื่องไปแล้วว่าความเสี่ยงสืบเนื่องคือความเสี่ยงที่ทำไมที่ กิจการนั้นมันมีความเสี่ยงที่ติดอยู่ในธุรกิจนั้นเลยเราอาจจะล้มล้างความเสี่ยงนั้นยากเป็นความเสี่ยงที่ inherent อยู่ในธุรกิจนั้นเลยนะครับเวลาเราทำไมทำความเข้าใจธุรกิจเราก็พอจะพอทราบว่ามีบัญชีอะไรบ้างที่มีความเสี่ยงนะครับนะก็คือถ้าเกิดบอกว่าบริษัทนี้มีความเสี่ยงสืบเนื่องต่ำรายการบัญชี ความเสี่ยงสืบเนื่องน้อยมากเลยอันนี้เราก็ haircut 10นะถ้าเกิดว่าทำไมมีความเสี่ยงสืบเนื่องปานกลางอาจจะสัก 2-3 account อันนี้ก็ 25% เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำไมมีความเสี่ยงสืบเนื่องนะแล้วความเสี่ยงสืบเนื่องนะมันทำไมด้วยก็เป็นความเสี่ยงที่มีนัยยะสำคัญที่เรียกว่า significant risk นะครับนะ significant risk เนี่ยเราก็อาจจะต้องทำไมแสดงให้มัน haircut 50 อย่างเงี้ยนะครับ หรือเราบอกว่าอะไรเราอาจจะมองประเมินเรื่องของการควบคุมภายในกิจการเราไปคุยลูกค้ามาแล้วถ้าบริษัทนี้ควบคุมภายในดีมีประสิทธิภาพทำไมเราก็จะ haircut น้อยโอเคไหมถ้าเกิดมีประสิทธิภาพปานกลาง 25ทำไม แย่ ไม่มีประสิทธิภาพเลยเรา haircut เท่าไหร่50โอเคไหมอย่างนี้นะ ครูยกตัวอย่างตัวเลขเล่นๆนะเช่นว่าอะไรครับอย่างเช่นสมมติ OM คุณ เท่าไหร่ดีสมมติ OM คุณ1ล้านบาท คุณคำนวณ OM มาได้1ล้านบาท ถูกไหมครับ สูตรนี้คืออะไรก็คูณ100ลบ haircut นะถ้าเราเลือก haircut 10% แล้วก็100ลบเท่าไหร่10ก็คือ90ก็เอา100ลบ10เป็น90 90% คูณ1ล้านจำตัวเลขได้นะก็ได้แหละครับ OM ของคุณก็เอ้ยไม่ใช่ OM นะ PM ของคุณก็คือ 900,000 บาท โอเคไหม 900,000 บาท สมมติว่าคุณกำหนด PM ที่ 900,000 บาท ครูเปลี่ยนใหม่ ครูบอกว่าจ็อบเนี้ยตรวจแล้วเจอข้อผิดพลาดเหมือนกันนะ ความเสี่ยงสืบเนื่องก็พอมีบางบัญชีนั้นขอ haircut 25คำนวณ PM ใหม่1ล้านคูณ 100% ลบเท่าไหร่25ก็คือ 75% 75% คูณ1ล้านก็คือ 750,000 ตะกี้ OM มันเคสแรกเรา 900,000 ลดเหลือ 750,000 เปลี่ยนใหม่บอกว่าไม่ บริษัทนี้ปีที่แล้วแย่ รายการผิดพลาดเยอะ ไม่ไหวเลย เสี่ยงสืบเนื่องเยอะ เสี่ยงสำคัญด้วย การควบคุมภายในก็แย่ ขอ haircut 50 ไปเลย นะ ก็เอาทำไม เอา1 ล้านไปคูณ100ลบ 50%นั้น PM ของเราก็เหลือแค่ 500,000 ตอนนี้เราคำนวณมาได้3 scenario นะ PM เนี่ย 500,000 750,000แล้วก็ 900,000ครูถามว่า ถ้าเกิดคุณเป็นคุณทำไมคุณจะ ถ้าคุณประเมินเนี่ยสามแบบเนี้ย PM 500,000 750,000กับ 900,000 job ไหน ต้องทำงานหนัก กว่ากัน ถ้าเลือก PM แต่ละอันเนี่ย PM อันไหนจะทำงานหนักมากกว่ากัน เท่าไหร่ครับ 500,000ถูกไหม ที่ตามทำไม500,000เพราะว่าอะไร ถ้าเรายังย้อนกลับไปได้ว่าเราเอา PM ไว้ทำอะไร เอาไว้เลือก Account มาตรวจ ถ้าเกิดรายการมันเกินกว่า 500,000 บาท เราถึงจะตรวจ แต่ถ้าเกิดเรากำหนดที่ตะกี้ minimum เลยคือ 500,000ตรวจแล้ว แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนบอก เฮ้ย PM ของเราไม่เอา 500,000นะ มันปานกลาง 750,000แสดงว่าอะไรครับ ถ้าเกิดบัญชีไหนมันเกินกว่า 750,000ถึงจะตรวจ นั้น 500,000เราทำไม เราแทบจะไม่ตรวจเลยนะ เรา waive ไปเลยนะ ไม่ต้องตรวจนะ เราก็ลดงานไป ถูกไหมเออ นะครับ นะ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเปลี่ยนใหม่พวกเฮ้ย job นี้ดีแจ๋ว ตรวจมาดีมาก ดีเลิศประเสริฐศรี haircut 10%ก็ดีแล้ว เยี่ยมเลย ทำไมครับ PM 900,000เลย สบายไหม auditor สบายเลยเพราะอะไร ตรวจแบบบัญชีที่ใหญ่ ๆ พอแล้ว ตัวบัญชีเล็ก ๆ เราไม่สนใจเพราะถูกแน่นอนยังไงก็ถูก อดีตเคยทำงานมาดีอ่ะ แล้วเราก็เชื่อว่ามันถูก แบบนี้มันคืออะไรครับ คุณต้องเลือก แล้วตรงนี้คุณจะต้องใช้ดุลพินิจในการที่จะบอกว่า คุณจะใช้ เท่าไหร่ดี คุณจะ haircut กี่เปอร์เซ็นต์ดี อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้สอบบัญชีต้องใช้ดุลพินิจ แล้วเวลาที่คุณไปทำงานจริงๆอ่ะ ทำไม ตอนเราวางแผนงานสอบบัญชีอ่ะตัวเลข PM เนี่ยทุกคนในกลุ่มต้องใช้ตัวเลขเดียวกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำนะ job เดียวกันคุณไม่ใช่ PM 10เวอร์ชันนะ job เดียวกันก็ต้องมี PM อันเดียวนะแต่ว่าทุก Account ก็ต้องยึดจาก PM นี้นะงั้นเวลาคุยกันก็ต้องบอกเฮ้ยเราจะเอา PM ยังไง พิจารณา PM เท่าไหร่ Materiality คำนวณยังไงนะครับนะอันนี้สำคัญมากนะครับนะงั้นถึงจะบอกว่าเฮ้ย ถ้าเราเลือกผิดทำไม มันก็ทำให้เราทำเยอะนะครับ เราเลือกผิด นะตรวจสอบเยอะนะหรือบางทีก็มีนะ พี่เขาบอกว่าอะไรนะ job นี้ดี แต่ให้เลือกเยอะๆก็มีนะ อันนี้เป็นน้องเราก็ต้องแย้งนะ เฮ้ย job ดีอ่ะทำไมพี่ให้ตรวจเยอะ เออ ดูแล้วมันไม่ค่อยสำคัญนะ เออก็แล้วเถียงพี่ก็มีเหมือนกันนะครับเราก็เฮ้ยเราเรียนมาเฮ้ย job นี้มันดีน้อยเสี่ยงทำไมพี่ต้องให้ตรวจเยอะอ่ะทำไมพี่ไม่ลดความเสี่ยงลงบ้างอ่ะนะครับ อันนี้เราก็challenge นะท้าทายพี่เราได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ที่คุยกันไปเนี่ยเขาเรียกว่าการคำนวณ performance materiality นะครับนะ